เดี๋ยวไปซื้อขนมก่อนนะ ทุเป็นบ่
ไว้
ไว้เป็นบ่
อันไว้
เออโอ้เก่งนะเก่งนะซื้อขนมเป็นบ่นี่กินขนมเป็นเนาะ เป็นบ่กินขนมอ่ะ อันแกบไม่อย่างนี้ก็เอาให้ไก่กินเลย อันนี้ไก่เจ้าบ่
โดย
เพิ่นเลี้ยงไก่นะทุกคน แต่แถวนี้เขาเจ้าบ่ตามแล้วเข้า ตกใจเบิดเมื่อกี้นี่นึกว่าหลุดมือ
เอาเลี้ยงหน่อย
สบายดีทุกคน มาเบิ่งเพิ่นตำข้าวขอถ่ายเด้อไปเด้อ โอ้ เลิกขนาดน้ำก็ได้ฝนตกนะครับทุกคน ปะ ตอนนี้หาข้าเจ้ามีโรงสีเบิดแล้ว เพิ่นเลยบ่ค่อยได้ตำข้าวบัดนี้ อันนี้เพิ่นตำนะครับเฮือนนี้ สบายดี
สวัสดี
สิแล้วแล้วบ่นี่
แล้ว
แล้วล่ะ
แล้ว
โอ้ย
<laughs>
เบิดบ้านนี่มีเฮือนเจ้านี่เหรอตำข้าวผู้เดียว
เออพี่เพื่อนคอยนี่แหละคอยคนทุกข์นะ
บ่ คนอื่นได้แต่บ่ได้ตำแล้ว
บ่
เขาเจ้ามีโรงสีแล้วเหรอโอ้มันตำแล้วเหรอทุกคน มาบ่ทัน
อืม
ข้าวก็งามเนาะ
อืม
ป่ะแล้วพอดี
บ่มีหงชีมีแต่ตำมือนี่แหละ
เฮือนคนอื่นได้บ่มีแล้วบ่
บ่มี
เหลือเฮือนสุดท้าย
อืม
เขาเจ้าพัฒนาเบิดแหละ เฮือนเจ้ายังบ่มีไฟฟ้าบ่หรือมีแล้ว
มีไฟฟ้า
มีแต่บ่ได้มีโรงสี ถ้าเขาเจ้าเอาไปสีนี่กระสอบเป่าเท่าใด
เออ
เป่าจักพันจักสิบ
<laughs> นี่เขานี่
เป่าหนึ่งหั่นนะเอาไปสีเอาไปจ้างสีนี่
เออ บ่มีเงิน
เท่าใดเขาเจ้าเอาไปจ้างสีนี่
เศร้า
20,000ต่อเป่าบ่
โดย
โอ้แพงนะทุกคน30 บาทต่อกระสอบเขาเจ้าเลย
อืม
ตำเอาแต่ละเฮือนก็มีโรงสีเบิดเนาะ
มีโฮงที่อยู่บ้านนี่มีหมดว่าผู้เดียวเฮานี่แหละบ่มี
บ่เฮือนคนอื่นก็บ่ได้ตำแล้ว
บ่มี
อันนี้ตำเทื่อนึงนี่ได้จักมื้อ
ตำตอนแลงก็ตำ
ตอนแรกก็ตำอีกเหรอ
โดย
อันนี้มื้อนี่กินเบิดเหรอกินคาบเดียวบ่นี่
กิน เมื่อตอนนี้ก็นะ
ฮะ
<laughs> เฮาบ่ฮู้ความเว้าเจ้าบ่ฮู้หน่อยหนึ่ง
เออ
เมื่อตอนนี้ก็ ใช้คุ
ไหว
เออ
อ๋อหาตามคู่มือตามเช้าแรง
โดย
หากินบ่เบิด
โดย
มื้อนึงนี่กินได้ครึ่งนึงนี่บ่
โดย
อ๋อ
<laughs>
อยู่กันจักคนนี่
ฮะ
อยู่กันจักคนเฮือนเจ้า
หก
หกคนผู้
เออ
ลูกจักคน
ลูกเฮานี่ลูกเฮานี่
ลูกสี่บ่
ลูกสี่คนหกพ่อแม่
ลูกสี่คนพ่อแม่โอ้
โดย
ปาด
นี่ลูกเฮานี่
ผู้ใหญ่บ่น่ะ
เฮ็ดแนวใดเออนี่ ผัวข้อยนี่แหละ
บ่แม่นบ่แม่น
<laughs>
ลูกผู้ใหญ่นี่จักปีแล้ว
6 ปีมันย่างบ่ได้นี่เฮ็ดแนวใด
6 ปีย่างบ่ได้เหรอเป็นหยังคือย่างบ่ได้
โดย จักแหละเฮาบ่ฮู้หยัง ที่อยู่ในรถเนาะ
อยู่ในรถท่านเหรอ6
เออมี
ปี
เออ
6 ปีแล้วบ่น่ะ
โดย
อ๋อเพิ่นอันนั้นหรือเปล่าสมองเพิ่นบวม
จากแหละอายเออบ่ฮู้
เพิ่นหัวเพิ่นใหญ่นะ แม่นบ่ ย่างบ่ได้อันนี้6 ปีแล้วบ่นี่ลูกเจ้า
ปีละ6 ปีปลายละ
โอ้6 ปีเบิ่งคือจักน้อยอยู่ นะครับ เนาะ แบบอันนั้นนะโรค อีหยังอะนะ อ๋อ ปานนี้คนอื่นเด้อสารเนาะอีกคนนึงเด้อ
สองคนไปโรงเรียนแล้ว
พูด อ๋อ อันนี้ผู้นี้ละใหญ่กว่าหมู่ อันนี้ผู้น้อยบ่
เออผู้น้อย
ผู้ชายเบิดบ่
ผู้หญิง
ผู้หญิงอันนี้ผู้หญิงสองคนนั่นเด้
เออผู้หญิงผู้หนึ่งเข้าโรงเรียนชายผู้หนึ่งเข้าโรงเรียน
อ๋อ อ๋อทุกคนอันนี้บ้านยังอันนี้บ้านยัง
บ้านนากอง
บ้านนากองทุกคน น้อยๆนะ เพิ่นอันนั้นได้ไปหาหมอบ่
บ่ได้ไป
อ๋อ
เข้าสุขศาลาแต่เขาให้หันเสริมนั่นแหละ
อ๋อให้แต่อาหารเสริม
เออ
เพราะเหมือนเป็นโรคคือเด็กน้อยที่บ้านเราอะที่แบบบวมหัวบวมเนาะแล้วก็เป็นแบบนี้ตลอดเลย
มันคือเป็นตีนมันนี่ มันว่าเจ็บมันตีนนะ
บ่ตอนยังน้อยได้สะฮ้องให้อยู่บ่
ฮะ
ให้แอะแอะอยู่บ่ หรือว่าบ่ได้เว้าเลย
ว้าวได้
เว้าได้เหรอเว้าภาษาเจ้าได้บ่
ได้
บ่เจ้าลองเว้าให้ฟังดูเจ้าลองคุยดิ
ยาป้าว่าแต่อยากอะไร
เว้าได้บ่สบายดีบ่ดู สบายดี
ครับยาอ้าวไปละ
ฮะสบายดีดู
สบายดีเป็น
สบายดี
ปี
อ๋อเว้าเป็นอยู่ก็ถือว่ายังอันนั้นแต่ว่า ขาเพิ่นผิดปกติบ่เขาเจ้าว่าเพิ่นเป็นโรคหยัง
นี่เบิ่งข่าวตีน
ขาเป๋บ่แต่ว่า6 ปีนี่น้อยแต่อ้ายกับน้องหาใหญ่เบิดแล้วแม่นบ่น้องสองคนน่ะใหญ่กว่านี้อีกแม่นบ่
ใหญ่ใหญ่
อ๋อเพิ่นเลยเป็นแบบเหมือนเป็นเด็กน้อยแต่ว่ายังเว้าได้อยู่แม่นบ่แต่ว่าแค่ย่างบ่ได้ อ๋อทุกคนแต่อีตนแท้
ซื้อให้รถในสองคันแล้วเพ่
บ่ซื้อรถให้สองคันเลย ไปซื้อขนมเด้อเด้อ เดี๋ยวไปซื้อขนมก่อนนะ ทุเป็นบ่
อ่า ไหวนะไหวอันเลย
ไว้เป็นบ่ เออโอ้เก่งนะเก่งนะซื้อขนมเป็นบ่นี่กินขนมเป็นน้ำ เป็นบ่กินขนมอ่ะ <laughs>
เจอเนาะ
น้อยๆนี่ทุกคนนึกมาเบิ่งแม่เพิ่น อันปัดเข้าเนาะเขาก็เลย แวะเข้ามาเพราะว่า เขาเจ้าสีเข้าเบิดแหละเบิดบ้านนะฮะก็เลย อันนั้น เห็นเพิ่นตำเข้าก็เลยเข้ามาเบิ่ง ครับลูกมันก็ย่างบ่ได้ อันแกบไม่อย่างนี้ก็เอาให้ไก่กินเลยอันนี้ไก่เจ้าบ่
โดย
เพิ่นเลี้ยงไก่นะทุกคน แต่แถวนี้เขาเจ้าบ่ตามแล้วเข้า ตกใจเบิดเมื่อกี้นี่นึกว่าหลุดมือ นี่ทุกคน พามาเบิ่งบรรยากาศบ้านๆนะครับ แล้วก็พามาเบิ่ง เพิ่นตำข้าวแต่ว่าเพิ่นตำแล้วเราก็เลยได้เบิ่งแต่ว่าเพิ่นยามฮ้อนข้าว นะครับ ฟัดข้าวนะครับ โอเค ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ